ความเดิมตอนที่แล้ว ผมได้ทำทุกวิถีทาง สร้างเครื่อง Time Machine เพื่อให้พวกเราได้ย้อนเวลากลับไปในโลกที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ หลังจากที่ผมย้อนเวลากลับมาได้ ก็จะได้เจอกับไดโนเสาร์มากมาย แถมเจอแมลงปอที่จับกินไม่ได้ด้วย จะร้องไห้ และผมก็สร้างบ้านขึ้นมาในสถานที่ที่น่ากลัวมาก และยังมีไดโนเสาร์อีกมากมาย รอคุณอยู่ใน Minecraft ประวัติศาสตร์กับโลกที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ แล้วเจอกัน วันต่อมาผมวาร์ปกลับมาที่โลกไดโนเสาร์เพื่อมาเก็บของ และนี่ก็คือแร่ทั้งหมดที่ผมขุดมาได้ โคตรเยอะเลย ผมก็เลยจะมาสร้างโรงงานนรกกันดีกว่า ผมทำท่อส่งวางให้เรียบร้อย วางกล่องเก็บของ และเครื่องเผาแร่ของผมก็เสร็จสักที หลังจากนั้นก็เอา diamond ที่เหลือ2ก้อนมา craft เป็นดาบเพชรซะเลย ผมมาทำโรงงานนรกให้เสร็จ หรือห้องทำอุปกรณ์นั่นแหละเปลี่ยนชื่อให้มันเท่ขึ้นเฉยๆ ผมก็จะทำเป็นระบบเปิดนะครับ ด้านหน้ากับด้านข้างปล่อยให้โล่ง ทำหลังคาด้วยสแลบหินจะได้ไม่เปลือง วางเสาหินไว้ทั้งหมด 4 ด้าน แล้วก็เสร็จสักที หลังจากนั้นก็มาปลูกอ้อยริมน้ำกันดีกว่า แวะมาเก็บไข่โดโด้และขยายพันธุ์พวกมัน นี่ผมจะกลายเป็นคนเพาะพันธุ์ไดโนเสาร์แล้วเหรอเนี่ย หลังจากนั้นก็มาปลูกข้าวกันต่อผมลืมไปเลยว่าเรายังไม่ได้ไปนรกกันเลยนี่นา เลยจะมาลองสร้างประตูนรกในโลกของไดโนเสาร์ดู อาจจะเจอบทสรุปที่ว่าตายแล้วไปไหน แต่มันก็ต้องไปนรกกันอยู่แล้ว เพราะว่า Minecraft มันไปสวรรค์ไม่ได้ แล้วผมก็ใช้เวลาอยู่นานในการขุดหิน obsidian ขึ้นมา ขุดได้มา 8 ก้อน แต่ลืมไปเลยผมยังไม่มีไฟแช็กนี่นะ ขอไปขุดกรวดก่อนละกัน ได้มาแล้ว เราก็มาเริ่มทำประตูนรกกันเลยเสร็จแล้วก็จุดไฟ ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลย มันน่าจะเกิดการบั๊กของช่วงเวลา แปลว่าโลกไดโนเสาร์เนี่ย มันไปนรกไม่ได้นั่นเอง วันต่อมาผมมา craft แอปเปิลทองติดตัวไปด้วย แล้วก็ออกเดินทางสำรวจกันต่อ ผมชอบบรรยากาศที่นี่มาก มันดูเงียบสงบดี เดินไปเดินมาก็เจอโซนหนาว โซนร้อน โซนป่า นี่มันอะไรกันเนี่ย เดินตั้งนานแล้วมองไปทางไหนก็ไม่เจออะไรเลย เหมือนไดโนเสาร์มันติดบั๊กยังไงอย่างนั้น พอเจอไดโนเสาร์ทีก็เจอเป็นฝูงใหญ่มาก แต่แน่นอนผมก็ต้องล่าพวกมันเพื่อหาอาหารอยู่ดี ไดโนเสาร์ทุกตัวในโลกนี้ใช้เมล็ดข้าวในการผสมพันธุ์ แต่ผมอยากลองผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ดู ก็เลยเอาเจ้าพาราซอโลโลฟัสกับอิกทิโอซอรัสมาผสมพันธุ์กัน มันจะได้ไหมนะ ไม่ได้ แหม เสียดายจัง นึกว่าจะได้ข้ามสายพันธุ์กันซะแล้ว ผมวาร์ปกลับมาที่โลกเดิมกันอีกแล้ว เพื่อที่จะมาตามหาอ้อยกับหนังสัตว์เพิ่ม แต่เดินไปเดินมา ผมก็มาเจอ Jungle Temple หรือวัดป่า เห็นอย่างนั้นแล้ว ผมก็ต้องเดินเข้าไปสำรวจสิครับ รออะไร เดินมาก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปเหยียบกับดักเฉยเลย แต่มันก็หยุดผมไม่ได้ เพราะขาผมแข็งจัดๆและผมก็มาติดแงกกับประตูกับดัก มันเปิดอะไรตรงไหน ผมหาไม่เจอ ขุดทะลุไปเลยละกัน ง่ายดี หลังจากนั้นก็มาลงถ้ำกันต่อดีกว่า แต่เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มอ้อยกับฟาร์มพวกหนังสัตว์ไม่ใช่เหรอเนี่ย ผมเดินทางมาเก็บอ้อยตามริมน้ำไปเรื่อยๆ เพราะผมไม่ได้ทำฟาร์มอ้อยเอาไว้ เลยต้องเดินเก็บเอา ผมเดินออกมาไกลมากๆ แล้วก็มาเจอ Abandoned Village หรือหมู่บ้านร้างนั่นเอง เป็นหมู่บ้านที่มีแต่ซอมบี้ชาวบ้าน แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก นอกจากมาขโมยของแล้วเดินจากไป อย่าลืมทุบบล็อกฟางข้าวด้วยล่ะ ผมที่กำลังจะเดินออกจากหมู่บ้าน ก็มองไปเห็นพีระมิดตั้งอยู่ตรงหน้าผมเลย จะโชคดีอะไรขนาดนี้เนี่ย เดินเข้ามาข้างในพีระมิด ผมก็ต้องขุดบล็อกลงไปด้านล่าง ผมขุดบล็อกแล้วมันไม่ดูดเข้าตัว มันดันตกลงไปด้านล่าง แต่ยังดีที่มันไม่ไปโดนแป้นเหยียบ ไม่งั้นได้ระเบิดแน่นอน เก็บของเสร็จให้เรียบร้อย เอา TNT ไปด้วย แล้วเดินทางกลับบ้านดีกว่า วาร์ปกลับมาโลกไดโนเสาร์ของเรากันต่อ ต้องแวะมาเก็บไข่โดโด วางบล็อกข้าวให้มันเผื่อมันหิว แล้วผมก็เตรียมการสร้างสถานที่ใหม่ นั่นก็คือที่ enchant ของนั่นเอง ผมเอาอ้อยที่หามาได้ มา craft เป็นชั้นหนังสือ แต่มันก็ไม่เยอะมาก เพราะหนังสัตว์ผมมีน้อย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นละกัน เราก็มาจัดเตรียมสถานที่กันดีกว่า ขุดดินที่พื้นออก แล้ววางบล็อกหินมันลงไป ผมก็สร้างให้เหมือนของซีรีส์วันสิ้นโลก ใครที่ยังไม่ได้ดู อย่าลืมไปดูกันล่ะ แต่ไม่ได้ก๊อปแบบมาทั้งหมด ชั้นหนังสือมีไม่พอด้วย ผมต้องกลับไปฟาร์มเพิ่มซะแล้ว กลับมาตกแต่งโรงงานนรกของเรากันต่อ ด้วยหินลับมีดกับกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ผมว่าเหล็กมันมีเยอะเกินไป ผมเลยเอาเหล็กมา craft เป็นบล็อก แล้วเอามาวางเป็นพีระมิดซะเลย แต่มันไม่มีเบคอนนี่สิ ถ้ามีนะ ได้ปล่อยแสงกันแล้วอะจิ้วจิ้ว เจ้าพวกแมลงปอมันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย บินเล่นบริเวณบ้านเต็มไปหมดเลย แต่มันก็ไม่ได้น่าสนใจเท่ากับน้อง
โดโดของผมหรอกอะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
แวะไปปลูกข้าวกันบ้างดีกว่า หลังจากนั้นก็ออกเดินทางกันต่อเลย ผมฆ่าพวกไดโนเสาร์ไปเยอะมาก ในวันนี้ผมจะมาผสมพันธุ์และขยายเผ่าพันธุ์ไดโนเสาร์ทุกตัว จะได้มีเยอะขึ้นกว่านี้หน่อย ผมได้ไปลง mod ตัวใหม่มาเพิ่มด้วย นั่นก็คือ mod Dynamic Sound แต่ตัวนี้มันเป็นของเวอร์ชั่น Fabric กว่าผมจะหามาใช้ได้ก็ใช้เวลานานพอสมควร แต่มันก็ใช้ได้เฉพาะบล็อกปกติของ Minecraft แต่พวกบล็อกที่มันมาจาก mod ไดโนเสาร์มันใช้ไม่ได้นั่นเอง กลับไปหาน้องโดโด้ของเรากันดีกว่า แล้วผมก็ออกเดินทางกันต่อ แต่รอบนี้ผมจะเดินออกไปไกลมาก ข้ามน้ำข้ามทะเลกันเลยทีเดียว ผมพยายามเดินใกล้ๆแม่น้ำเอาไว้ อาจจะได้เจอไดโนเสาร์ในน้ำก็เป็นได้ แต่มันก็ไม่เจออะไรเลยนอกจากความว่างเปล่า แล้วผมก็เดินขึ้นมาบนเขา มาเปิด map กันบ้างดีกว่า ดูบรรยากาศรอบๆตัวผมสิ สวยมาก มองไปทางไหนก็สวยงามไปหมด ต้นไม้ก็สูง แต่นี่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะผมต้องเดินตามหาไดโนเสาร์นั่นเอง เดินตามริมน้ำไปเรื่อยๆ แล้วผมก็มาเจออิกทิโอซอรัส อิกทิโอซอรัส หรือปลากิ้งก่า เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่ในน้ำ มีความยาวประมาณ 2 เมตร พวกมันมีกะโหลกศีรษะยาว และดวงตาขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็น ทำให้พวกมันสามารถล่าเหยื่อในโลกใต้ทะเลที่มีแสงสว่างน้อยมาก แล้วพวกมันก็ชอบกินปลาตัวเล็กปลาหมึกเป็นอาหาร แน่นอน ผมก็ต้องลองตีกับพวกมันอยู่แล้ว แต่เจ้าพวกนี้มันตีกลับมาหาผมด้วย ผมเลยตีกับพวกมันจนหมดบ่อน้ำไปเลย หลังจากนั้นผมก็ออกเดินทางกันต่อ เจอไดโนเสาร์ระหว่างทางก็แวะผสมพันธุ์ไปด้วยเลย เดินไปเดินมาก็มาเจอแพคิเซอร์ฟาโลซอรัส แพคิเซอร์ฟาโลซอรัส เป็นไดโนเสาร์ที่มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย เป็นไดโนเสาร์หัวแข็ง ไดโนเสาร์ชนิดนี้มีหัวหนาถึง 25 เซนติเมตร ซึ่งน่าจะมีไว้ต่อสู้หรือป้องกันตัวจากเหล่านักล่า และใช้ในการต่อสู้กับตัวผู้เพื่อแย่งชิงตัวเมีย กินพืชเป็นอาหาร ตามประเพณีการล่าไดโนเสาร์ก็ต้องตีกับพวกมันอยู่แล้ว เปิดดีครับ รออะไร นี่แน่นี่แน่เจอพลังดาบเพชฌฆาตแมงปอเป็นยังไงอ้โห แล้วมันก็ตาย แต่มันไม่ drop อะไรเลยนี่สิ เสียดายจัง กลับบ้านดีกว่า ผม warp กลับมาที่โลกเดิม เพื่อมาจับม้า ผมก็เลือกม้าที่มันมีลายสวยๆหน่อย เอาตัวนี้เลยละกัน ผมจับมันด้วยแอปเปิลทองเลยนะเนี่ย จะรวยไปไหน จับมันได้แล้วก็พามันกลับมาบ้านหลังเดิม แวะทำฟาร์ม เก็บแตงโม เก็บฟักทองสักหน่อย แล้วออกเดินทางล่าสัตว์กันต่อเพราะว่าผมต้องการหนังสัตว์มาครับชั้นหนังสือเป็นจำนวนมากซึ่งแถวบ้านผมมันไม่มีพวกสัตว์เพราะผมฆ่าพวกมันไปหมดแล้วผมต้องเดินทางออกไปให้ไกลมากกว่านี้จนข้ามมาในเขตทะเลทรายผมพลาดขี่ม้าตกเหวทำให้ม้าของผมขึ้นไปด้านบนไม่ได้ผมจะขุดหินแล้วพามันขึ้นไปก็กลัวว่ามันจะใช้เวลานานเกินไปเลยบอกลาเจ้าม้าตัวนี้แล้วกลับขึ้นไปด้านบนดีกว่าไม่นะเจ้าม้าลูกพ่อเฮ้อ ไม่น่าจากพ่อไปเลย ผมกลับมาหาม้าตัวใหม่แล้วก็มาเจอประตูวาร์ปของใครก็ไม่รู้เปิดไว้อยู่หรือว่ามีคนอื่นกำลังวาร์ปไปในโลกของไดโนเสาร์เหมือนกับผมผมเลยปิดประตูแล้วขุดออกซะเลยมันจะได้กลับมาโลกเดิมไม่ได้แล้วผมก็มาจับม้าตัวใหม่สีดำซะด้วยเท่ไปเลยผมคิดอยู่เลยว่าจะพาม้าของผมวาร์ปไปในโลกไดโนเสาร์ได้หรือเปล่างั้นต้องลองแล้วผมดันม้าจนม้าวาร์ปเข้าไปได้ผมเลยเข้าตามไปกลับมาถึงโลกไดโนเสาร์แล้วนี่มันอะไรกันประตูวาร์ปมัน bug เพิ่มมาอีกอันเฉยเลย bug อะไรกันเนี่ยผมอยากลองอะไรสักหน่อยแต่ดีที่ผมเก็บดอกไม้มาด้วยคิดไว้ว่าจะเอามาให้แมลงปอกินดูแต่มันก็ไม่ยอมกินเลยช่างมันละกันเอามาปลูกทิ้งไว้นี่แหละ เดินมาครับชั้นหนังสือแต่มันก็ยังไม่พออยู่ดีขาดอีกเยอะเลย ผมต้องกลับมาที่โลกเดิมอีกครั้งเพื่อมาทำฟาร์มวัวใหม่กันอีกรอบแล้วก็กลับมาโลกไดโนเสาร์เพื่อมาทำสถานที่ใหม่มันจะเรียกว่าห้องทำอาหารได้ไหมเพราะมันใหญ่และเปิดโล่งมากงั้นเอาเป็นห้องเก็บอาหารนั่นแหละดีแล้วลักษณะการสร้างบ้านของผมมันจะแตกต่างจากคนอื่นไปมากเพราะว่าผมไม่สร้างเป็นสี่เหลี่ยมแต่ผมจะสร้างให้มันออกมาเหมือนโบราณสถานเก่าแก่พื้นก็วางด้วยบล็อกหินส่วนกำแพงวางบล็อกเหมือนซากปรักหักพังตกแต่งให้สวยงามด้วยใบไม้เก็บอาหารใส่กล่องวางรั้วไม้ผมจะวางมั่วๆสลับกันไปมาทุกชิ้นเลยนะครับเพราะมันคือศิลปะยังไงล่ะม้าของผมมันไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ยช่างมันละกันผมอยากลองเอาไข่โดโด้มาคราฟเป็นเค้กดูว่ามันจะใช้ได้ไหมแต่มันก็ทำไม่ได้กลับไปใช้ไข่ไก่เหมือนเดิมดีกว่าแล้วเอาเค้กมาวางไว้บนตอไม้ขุดบล็อกพื้นบางส่วนออกวางบล็อกไม้ลงไปแทน พื้นห้องเก็บอาหารมันลอยอยู่ผมเลยเอาเสามาวางไว้เดี๋ยวมันจะพังลงมานี่มันความสมจริงจัดๆหลังจากนั้นขี่ม้าแล้วเที่ยวเล่นกันดีกว่าขี่ไปขี่มาก็มาเจอแก๊งแมลงปอบินมาเป็นฝูงเลยโห เยอะมากจับทอดกินดีไหมเนี่ยน่าจะอร่อยน่าดู ผมกลับมาโลกเดิมกันอีกแล้ว เพื่อมาตามหาหนังสัตว์เพิ่ม และมาตัดไม้ เพราะไม้ที่โลกเดิม มันเอาไป craft อะไรได้เยอะกว่า แล้วก็วาร์ปกลับมาที่โลกไดโนเสาร์แต่เดี๋ยวนะทำไมประตูวาร์ปมันมีมาเพิ่ม2อันล่ะ อะไรกันเนี่ย ผมเดินมาครับชั้นหนังสือ แล้วเอาไปวางให้เรียบร้อยแค่15ชั้นก็พอแล้ว เอาดาบเพชรมา enchant กันเลย และนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้ฉกชิง3ไฟ2แต่มันก็ยังไม่พอใจ ผมเลยเติมกวัดแกว่ง3เข้าไป แล้วเปลี่ยนชื่อดาบใหม่เป็นชื่อว่า ดาบเพชฌฆาตแมงปอแมน ชื่อโคตรเท่ไปเลย ผมอยากทดสอบดาบอันใหม่ว่ามันจะแรงแค่ไหนกันเชียว ผมเลยขี่ม้าแล้วเดินทางกันต่อเลย แต่ม้าของผมมันเพิ่งเคยเดินในโลกนี้เป็นครั้งแรก และยังไม่เคยเจอไดโนเสาร์มาก่อนด้วย ผมกลัวมันจะกระโดดกัดคอไดโนเสาร์ตาย เพราะช่วงนี้ของมันขาดอยู่ด้วย และตัวที่ผมจะเอามาทดสอบก็จะเป็นพวกไดโนเสาร์นั่นเอง เพราะเลือดมันเยอะมาก แล้วมันก็ตาย ดาบนี้มันดีตรงที่ drop ของเยอะและมันสุกพร้อมทานได้เลย เยี่ยมจริงๆ ผมลืมไปเลยว่าถ้าผมดันตายขึ้นมา ผมยังเกิดเตียงที่บ้านได้ แต่ม้าของผมมันไม่ได้กลับมาด้วยนี่สิ พาม้ากลับบ้านก่อนดีกว่า เอาเข้าไปอยู่กับพวกโดโด้ซะเลย ผมยังไม่เคยเดินทางด้วยเรือในโลกนี้เลยนี่นะ ไปครับเรือแล้วออกเดินทางตามล่าสมบัติกันเลยดีกว่า ฉันน่ะจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยอะเฮือพายไปพายมา ผมก็มาเจอจุดบั๊กของเกม Minecraft ลาวา มันอยู่ในน้ำได้ยังไงเนี่ย ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลย ไม่อยากจะเชื่อ ผมพายเรือตามน้ำมาเรื่อยๆ แต่มันก็ไม่มีอะไรเลย มีแต่ความว่างเปล่า สุดท้ายผมก็ต้องกลับขึ้นบนบกแล้วเดินทางกันต่อ เดินไปเดินมา ผมก็มาเจอทานสไลด์ ทานสไลด์ก็คือสไลด์ตัวปกติเลย ทุกอย่างเหมือนกันหมด ยกเว้นสีของมันที่มันเป็นสีดำและมันกลัวน้ำด้วย แน่นอน ผมก็ต้องโจมตีมันอยู่แล้ว เพราะโดยธรรมชาติสไลด์มันจะเข้ามาโจมตีมนุษย์เป็นอันดับแรก แต่ดาบผมมันโหดมาก ตีมันทีเดียว ตัวแตกกระจายเลย และมันก็ยังแตกตัวออกมาเรื่อยๆ ผมกลับมาตกแต่งบ้านต้นไม้ของผมกันต่อ วางรั้วกันตก วางหลังคาด้วย แต่เดี๋ยวนี่มันใช่บ้านแน่เหรอ มันเหมือนจุดชมวิวเลย งั้นเปลี่ยนชื่อเอาเป็นจุดชมวิวแล้วกัน ทำจุดชมวิวอีกจุดด้วย สวยใช้ได้เลย หลังจากนั้นมาตกแต่งพื้นโรงงานนรกของเรากันต่อ ตามสูตรเดิมเลย วางบล็อกสลับกันไปมาเหมือนเดิม ตกแต่งทางเดินด้วยบล็อกต่างๆเหมือนกัน เพราะว่าดินของโลกไดโนเสาร์มันเดินแล้วไม่มีเสียง ผมเลยต้องวางบล็อกทางเดิน เวลาเดินมันจะได้มีเสียงและเพิ่มความสวยงามไปด้วย ทำพื้นห้องเก็บอาหารใหม่ แล้ววางบล็อกทำทางเข้าไปด้วย ผมมาทำสถานที่ใหม่กันอีกแล้ว ขอเรียกสถานที่นี้ว่าห้องนอนกลางป่า แต่ผมไม่ได้ทำเป็นห้องนอนนะครับ บอกไว้ก่อน ผมเปิดโล่งไปเลย หลังคาก็ไม่มี ส่วนกำแพงก็วางบล็อกเหมือนซากปลักหักพัง นอนอยู่ดีๆ ผมอาจจะโดนไดโนเสาร์จับแดกไปเลยก็ได้ วางเตียงนอนให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็มาติดตั้งตะเกียงไฟในแต่ละที่ ห้องเก็บอาหารก็ทำเสาขึ้นมา แล้วติดไฟลงไป ไฟทางเดินก็วางด้วย แล้วก็กลับมาติดไฟห้องนอน ทำเสาขึ้นมาเหมือนกัน แล้ววางตะเกียงไฟติดลงไป บางสถานที่ยังไม่ได้ติดตั้งโคมไฟ ติดเพิ่มเติมก่อนละกัน ติดตรงจุดชมวิวด้วย ครับแคมป์ไฟมาวางตามจุดที่ว่างๆ วางข้างฟาร์มข้าว หน้าทางเข้าจุดชมวิว วางไว้ริมน้ำอีกอันสำหรับคนเหงาๆที่มีแค่เราสองคน ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยใบไม้ตามจุดที่ยังไม่ได้วาง ทำเสาโคมไฟขึ้นมา แล้วติดตั้งตะเกียงไฟลงไป ผมยังไม่หมดสนุกกับการตกแต่งบ้าน เพราะผมต้องการทำออกมาให้สวยงามในรูปแบบของโบราณสถาน ถึงมันจะไม่เหมือนก็เหอะ เรามาวางรั้วรอบบ้านสร้างอาณาเขตบ้านกันดีกว่า ไม่ได้วางเพื่อกันไดโนเสาร์ แต่วางเพื่อสร้างอาณาเขตบ้านให้สวยงามตามจุดต่างๆ ตกแต่งด้วยใบไม้เพิ่มเติม แล้วก็มาตกแต่งทางเดินนิดหน่อย ทำฟาร์มข้าวด้วย เป็นจุดๆไป ผมจะไม่ทำใหญ่มาก เพราะทำไว้ตกแต่งให้มันสวยงามขึ้นเฉยๆ เร่งเจริญเติบโตข้าวสักหน่อย ด้วยผงกระดูก วางกระจกให้กับห้องนอนด้วย ทุกคนอาจจะสงสัยว่าวางกระจกแบบนี้เพื่ออะไร ใช่ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกัน เอาเป็นว่ามันคือศิลปะ และการสร้างบ้านของผม มันไม่เหมือนใคร เพราะคนปกติเขาไม่สร้างแบบนี้กัน ผมรู้สึกว่างมากตอนนี้ ไปสร้างที่ใหม่กันดีกว่า นั่นก็คือสะพานริมน้ำ ทำยาวออกมาไม่มาก วางรั้วกันตก ทำหลังคาด้วย หลังจากนั้นก็มาวางรั้วรอบๆหมู่บ้านกันอีกรอบ และวางไฟตามลงไป วันต่อมาผมกลับมาที่โลกเดิมอีกครั้ง เพื่อมาฟาร์มกระดูกจาก skeleton ฟาร์มแบบง่ายๆ ยืนตีปกติไปเลย หลังจากนั้นผมกลับมาที่บ้านหลังเดิม เพื่อมาเก็บพวกเมล็ดข้าว ฟักทอง แตงโม แล้ววาร์ปกลับมาที่โลกไดโนเสาร์ เอากระดูกที่ฟาร์มมาได้มาทำฟาร์มข้าวกันต่อ ผมจะทำฟาร์มตามจุดที่ว่างบางจุด ไม่ทำใหญ่มาก เดี๋ยวมันจะไม่สวย หลังจากนั้นตกแต่งห้องเก็บอาหารเพิ่มเติมด้วยฟักทองกับแตงโมให้สวยงาม ไหนๆก็จะครบ 100 วันแล้ว ผมขอมา enchant ชุดเกราะของผม ให้มันเรืองแสงขึ้นมาหน่อย แล้ววันที่ 100 ก็มาถึง ก็จบเป็นที่เรียบร้อยกับการเอาชีวิตรอด 100 วันในโลกที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามและรับชมกันเข้ามา ส่วนเรื่องคอนเทนต์ 100 วันของผม นานๆผมอาจจะกลับมาทำเพราะว่าผมมีเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่ต้องดูแล อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ เซิร์ฟของผมกับเพื่อนๆช่วยกันสร้างนั่นเอง เรื่องระบบเซิร์ฟอาจจะไม่เสถียรอะไรมาก เพราะเซิร์ฟกำลังเริ่มทำ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมจนจบ Goodbye see you again tomorrow แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า